เรามาตอกไข่กันเลยจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ทำแบบนี้ เอาไข่ขาวออกนะจ๊ะ แล้วก็เอาแต่ไข่แดง ก็ทำแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ ใช้ไข่ไก่ก็ได้นะจ๊ะ ต้องเป็นเบอร์ใหญ่จ้ะ เอาเบอร์ใหญ่ ก็โอเคแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ติดนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรจ้ะ ไข่ขาว เนี่ยจ้ะ ได้แล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาทำขนมมิ้นซ์พายนะจ๊ะ เป็นขนมเทศกาลในช่วงคริสต์มาสที่อังกฤษจ้า แป้งพายของส้มก็จะมีเกลือป่นหยิบมือหนึ่ง แล้วก็น้ำเย็นจัด 50 ml จ้ะ น้ำเย็นนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่แดงเบอร์ใหญ่หนึ่งลูกจ้ะ หนึ่งฟอง แล้วก็บัตเตอร์จ้ะ บัตเตอร์ เนยจืดนะจ๊ะ ก็ส้มใช้ยี่ห้อนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้จ้ะ เป็นเนยสด เนยสดรสจืดจ้ะ ขอโทษจะพูดผิด ตื่นเต้นที่จะได้ทำขนมปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งจ้า แล้วก็ใช้แป้ง แป้งตัวนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะจ๊ะ ใช้อยู่ที่ 250 กรัมจ้า ส่วนเนยใช้อยู่ที่ 125 กรัมจ้า แล้วก็หั่นให้เป็นลูกเต๋าแบบนี้จ้ะ ก็เป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ ส่วนแป้งนั้นส้มใช้แบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ Plain flour เนี่ยจ้ะ เป็นของคนอังกฤษเขาขายกัน ขนมชนิดนี้ก็จะมีในช่วงคริสต์มาสนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากทำก็ไปซื้อมาสำเร็จรูปนะจ๊ะ ก็ทำซื้อมาแล้วก็กินได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นส้มก็จะร่อนแป้งก่อนนะจ๊ะ ก็ให้มันเนื้อเขาจะได้เนียนนะจ๊ะ ก็ใช้ที่กรองเนี่ยจ้ะ ก็แป้งส้มก็ร่อนเสร็จแล้วนะจ๊ะ พ่อบ้านก็ถือกล้องให้แล้วจ้ะ แล้วก็ไข่ก็ไปดูการตอกมาแล้ว ก็ใส่เกลือไปเลยจ้ะ เกลือหยิบมือนึงก็ใส่ลงไป แล้วก็ทำหลุมตรงกลางนะจ๊ะ แบบนี้ เนี่ยจ้ะ แล้วก็เทไข่ลงไปเลย ไข่แดงจ้ะ เทลงไปเลยก็บีบี้ให้แตกจ้ะ บีบี้ให้แตก แล้วก็ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งจ้ะ น้ำเย็นใส่ลงไปแล้วก็ทำแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ ก็ใช้สองนิ้วทำแบบนี้ นี่จ้ะ แล้วก็ใส่น้ำไปอีกนิดนึง ก็เหลือไว้นิดนึงนะจ๊ะ ขนาดนี้ แล้วก็ใช้นี่ลงไปเลยจ้ะ butter นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เนยนะจ๊ะ แล้วก็ขยำเลยจ้ะเพื่อนๆ ขยำเลย ก็ขยำไม่นานนะจ๊ะ ก็ประมาณ 5 นาที ก็ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน นี่จ้ะ ส้มเคยตอนมาอยู่อังกฤษใหม่ๆ ส้มเคยไปซื้อแป้งพายมาทำ mince pie นะจ๊ะ แล้วทีนี้เขาเวลาเราคลึงแป้งนะรีดแป้งนะมันไม่เป็นแผ่นนะจ๊ะเพื่อนๆมันติดกันแล้วก็ยุ่ยออกมาก็ใช้ไม่ได้เลย ส้มก็เลยนำไปคืนนะจ๊ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนอังกฤษ ก็นำไปคืน แล้วก็เอาไปให้เขาดูด้วยว่ามันรีดแป้งไม่ได้ เขาก็ดู เขาก็เห็นด้วยนะจ๊ะ เขาก็เลยเอาเงินคืนให้นะจ๊ะ ตั้งแต่นั้นมาส้มก็เลยหัดทำนะจ๊ะเพื่อนๆก็จะนั่นหน่อยแล้วก็เทน้ำที่เหลือลงไปเลยจ้ะ เทน้ำที่เหลือลงไปเลยแล้วก็ขยำต่อจ้ะ พูดไปถึงไหนละเขาก็เอาเงินคืนให้นะจ๊ะเพื่อนๆซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นมาส้มก็เลยหัดทำเองนะจ๊ะ ก็หาสูตรตาม YouTube นะจ๊ะแล้วก็ทำตาม Google ตามอะไรนะจ๊ะ ตามหนังสือในอังกฤษนะจ๊ะ แบบว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม สามีชอบทานมาก และส้มก็ชอบทานด้วยจ้ะขนมชนิดนี้ เมื่อก่อนนี้ถ้าไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสส้มก็ทำนะจ๊ะทำตลอดปี ขอให้มีตัวอะไรนะจ๊ะตัวข้างในนะจ๊ะเขาเรียกอะไรนะท็อปปิ้งไส้มันนะจ๊ะขอให้มีไส้ตลอดทั้งปีส้มก็ทำได้ ก็เราทำแป้งเป็นอยู่แล้วนี่จ๊ะก็แป้งพายนะจ๊ะก็ทำไป นี่แหละจ้ะเพื่อนๆก็นวดนวดไปจนเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะเดี๋ยวมาชมตอนที่นวดเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้เลยนะจ๊ะส้มก็ได้นวดมา 5 นาทีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เป็นเนื้อเดียวกันดีจังเลยจ้านี่จ้ะเดี๋ยวส้มจะเอาใส่ ใส่ไว้ในถ้วยแล้วก็จะปิด แรป แรปไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมต่างๆ ส้มจะแปะไว้ใต้คลิปไว้ให้นะจ๊ะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจ้า บอกของดีก็ต้องบอกต่อนะจ๊ะ ส้มไม่ขี้เหนียวสูตรหรอกนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็โอเคแล้ว เป็นเนื้อเดียวกัน ก็ใส่ไว้ในนี้ก่อนจ้ะ แล้วก็จะแรป ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะจ๊ะ ของส้มก็เอาเก็บไว้แบบนี้ในอุณหภูมิห้องนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็พักทิ้งไว้ 30 นาทีจ้ะ หรือนานกว่านั้นก็ได้จ้ะ แต่ 3 นาทีเพื่อทำให้แป้งเขา คลายตัวนะจ๊ะ ครึ่งชั่วโมงก็ผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็จะมารีดแป้งจ้ะ ก็มีตัวนี้นะจ๊ะ ตัว ตัดพอรีดเสร็จเราก็จะ ตัดเนี่ยจ้ะ ก็มีอันเล็กแล้วก็อันใหญ่ ส่วนอันใหญ่นั้นส้มกดเขา แรงเกินไปจ้ะ ก็เลยหัก หักไปเลย แล้วก็จะมีไม้รีดด้วยจ้ะเพื่อนๆ ไม้รีด แล้วก็จะ ใช้แป้งนวล แป้งนวลก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละจ้ะ เอามาใช้แป้งนวล ส่วนตัวไส้นั้นเราก็ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะจ๊ะ คนอังกฤษเขาขายนะจ๊ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะใส่น้ำตาล เยอะๆ แล้วก็ใส่ผลไม้แห้ง พวกลูกเกด องุ่นแห้งนะจ๊ะ แล้วก็ไอตัวขาวๆที่เห็นอยู่นี้นี่จ้ะ ตัวขาวๆนี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ก็เป็นมันของวัวนะจ๊ะ ถ้าใครทานเจก็ ทาน ไม่ทานนี้นะจ๊ะ ทำเองจ้ะ ทำตัวไส้เอง ก็ไปดูตาม YouTube นะจ๊ะ ว่าทำไส้ยังไง แต่ส้มซื้อเอาจ้ะ สะดวกกว่า ซื้อเอาดีกว่า ก็ซื้อมามีทั้งแบบแพงแล้วก็แบบถูกด้วยจ้ะ ก็หลายๆ หลายๆรสชาติ เนี่ยจ้ะ ก็ซื้อมาสี่กระปุกด้วยกัน ในช่วงนี้ก็หาซื้อง่ายจ้า แต่ พอหลังคริสต์มาสแล้วก็จะหาซื้อยากหน่อยนะจ๊ะ ก็ถ้าอยากทำตลอดทั้งปีก็ซื้อมาตุนเอาไว้นะจ๊ะ บางทีก็ใช้ได้นานเป็น 2 ปีนะจ๊ะ ก็มีบอกอยู่ว่าใช้จนถึงวันนี้วันนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ สี่กระปุก เดี๋ยวส้มก็จะไปซื้อเพิ่มนะจ๊ะ เพราะว่าชอบทานมาก ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะ ตัวขาวๆก็เป็นเม็ดขาวๆก็เป็นวัว เป็นมันวัวนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ถ้าคนกินเจจริงๆก็ ทำเองนะจ๊ะ เดี๋ยวไปรีดแป้งกันเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปใส่ตัวนี้นะจ๊ะ ก็ตัวนี้ส้มก็ซื้อมา แผ่นละ 2 ปอนด์ 50 2 ปอนด์ 50ก็คิดเป็นเงินไทย ก็แผ่นละ100กว่าบาทจ้ะ นี่จะทำเสร็จ แล้วก็จะ <coughs> อุ่นเตา ก่อนจะอบก็ต้องอุ่นเตาไว้ก่อนนะจ๊ะ อุ่นเตาให้เขาร้อนไว้ก่อน เดี๋ยวไปรีดแป้งกันเลยจ้ะ ก็มีเยอะที่จะบอกนะจ๊ะเพื่อนๆ มีเรื่องเยอะที่จะบอก ถ้าคลิปมันยาวไปหน่อยก็ขอโทษนะจ๊ะ แป้งของเราก็ครบ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็จะใช้แป้งนวลนี่นะจ๊ะ แป้งนวลทาด้วย แป้งนวลใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะจ๊ะ ก็แบ่งเป็น 4 ส่วนจ้ะ จะได้รีดง่ายๆ เราจะรีดทั้งหมดไม่ต้องแบ่งก็ได้นะจ๊ะ ก็อย่างที่บอกนะจ๊ะ ส้ม จะได้รีดง่ายๆ ขอโทษจะพูดผิดพูดถูก ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า จ้ะก็แบ่ง 4 ส่วน แบ่ง 4 ส่วนเอาไว้ตรงขอบขอบ แล้วเราก็เตรียมมารีดเลยจ้ะ ก็รีดให้บางประมาณ 1 เซนนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มลืมบอกไปว่า butter ต้องเอาออกไว้นอกตู้เย็นสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนนะจ๊ะ จะได้นิ่มนะจ๊ะ เวลาเราขยำแป้งนะจ๊ะ เวลาเรานวดแป้งนะจ๊ะ จะได้นุ่ม นี่จ้ะ ส้มก็จะได้ขนาดนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆ เส้นหนึ่ง ก็ใช้อันใหญ่ อันใหญ่ก่อน ขนาดนี้จ้ะ นี้จ้ะ
You there, Scamp?
Yeah.
Rocky's off that trolley now.
Yeah, oh.
Left a little bit of fur behind.
พ่อบ้านเข้ามาบอกว่าแมวอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ แมวคนข้างบ้านมานอนอยู่ข้างนอก นี่ก็ใส่แบบนี้เลยจ้ะนี่ ใส่ไปแบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ความหนาความบาง นี่เรายังใช้ได้อีกนะจ๊ะ ก็ได้ 6 อัน เดี๋ยวก็มาทำมารีดต่อเลยจ้ะ แต่ก่อนจะปิดฝาส้มก็ใช้ส้อมจิ้มไปนะจ๊ะ เพื่อเขาจะได้เป็น รู ระบายอากาศนะจ๊ะ ก็ใช้ไข่ของเรานี่นะจ๊ะ ก็ตี ตีแล้วก็ทาแบบนี้เขาจะได้ติดกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็เอาใส่ไปเลย ใส่ไปแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ ก็ติดไว้ แล้วก็ก่อนจะนำไปอบ ก็ใช้ไข่ทาอีกครั้งหนึ่งจ้ะ ทาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะได้เหลืองสวยนะจ๊ะ แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวก็จะนำเข้าเตาอบจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วมาชมกันเลยจ้า แต่ก่อนจะนำขนมไปอบ เราก็ต้องอุ่นเตาก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ความร้อนอยู่ที่ 180 องศาจ้า อุ่นประมาณ 10 นาที ถึงจะเอาขนมเข้าไปอบได้นะจ๊ะ มันจะได้ออกมา ได้สวยจ้า ใช้เวลาอบประมาณ 10 นาทีจ้ะ ข้างละ 5 นาที เราก็กลับด้านจ้า ขนมจะได้สุกทั่วถึง นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ พอส้มทำเสร็จ แล้ว ก็จะใช้ไข่ ทาแบบนี้จ้ะ ทาข้างหน้าของเขา เพื่อจะได้ไม่เขาจะได้ไม่ไหม้ไม่แห้งเป็นเกินไปจ้ะ ใช้นมสดรสจืดก็ได้นะจ๊ะ ก็แล้วแต่สะดวกจ้ะ ส้มก็ใช้ไข่ แบบนี้จ้ะ ก็ ใช้แปรง ปัดแบบนี้จ้ะ หลังจากอุ่นเตา 10 นาทีแล้ว ส้มก็จะนำ เอาเข้าเตาอบเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ 10 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็5 นาทีก็กลับด้านนะจ๊ะ ก็ทั้งหมด 10 นาที ก็จะได้ขนาดนี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาออกจากถาดแล้วก็จะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เก็บใส่กล่องจ้ะ เราก็ใช้ช้อนไทยแคะเลยจ้ะ แคะแบบนี้เลย ก็เอาใส่ไว้ในตะแกรงแบบนี้จ้ะ แคะแบบนี้แล้ว คิดถึงขนมครกจ้ะเพื่อนๆ ขนมครกเราแคะแบบนี้ <laughs> แต่นี้เป็นขนม เทศกาลคริสต์มาสของคนอังกฤษนะจ๊ะ อันนี้มันจะเยิ้มออกมาหน่อยก็ไม่เป็นไรจ้ะ ทานได้ เดี๋ยวมาทำให้เสร็จแล้วก็มาชมกันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะชิมให้ชมด้วยจ้ะเพื่อนๆว่า รสชาติเป็นยังไง นะจ๊ะ ขอโทษทำให้ตาลายจ้ะเพื่อนๆ ในที่สุดส้มก็อบ ขนม มิ้นซ์พายเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ สูตรนี้ได้ทั้งหมด 24 ตัวจ้ะ ก็แล้วแต่รีดแป้งหนาหรือบางนะจ๊ะ อันนี้บาง 1 เซนจ้ะ ก็ได้ 24 ตัวก็ได้ เหลืออยู่นิดนึงจ้ะ ก็ขนาดนี้ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ไป ชิมกันเลยจ้าว่าเป็นยังไงรสชาติ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าเพื่อนๆมาจ้ามาชิมด้วยกัน
สวัสดีจ้า มาจะมาทานด้วยกัน
ได้เวลาชิมแล้ว ส้มก็จะใช้ครีมนะจ๊ะ ครีมแบบนี้ เราจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะ ก็มีคัสตาร์ดนะจ๊ะ คัสตาร์ดใส่ลงไป กิน อร่อยมาก อุ่นๆอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆ
อร่อยมาก
ทำเอง แป้งทำเอง สุดยอด ส้มก็ได้แต่หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่อยู่ในอังกฤษหรือยุโรปไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ อร่อยมาก
ขอบคุณนะจ๊ะพอแล้วจ้ะขอบคุณจ้า
ชอบจ้ะ ต้องไปแล้วล่ะจ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวต้องกินต่อจ้ะเพื่อนๆ มันอร่อยจนหยุดไม่ได้ พ่อบ้านก็ ไม่ยอมปิดกล้องจ้ะ เขาก็ถ่าย ก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะจ๊ะ แต่ส้มก็คิดว่าจะทำ ต่อไปอีกจ้ะ ไม่ทำแต่ในช่วง คริสต์มาส ช่วงที่ไม่ใช่ส้มก็จะทำจ้ะ
Have to go shop.
เพราะว่าชอบทาน ก็คงจะ ต้อง ร้องเพลง
You have to eat another one for the short, do you?
บอกว่า ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่จ้า ไปแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า